ไอ้บ้านี่แกลงมาจากรถฉันเดี๋ยวนี้ ไอ้ ไอ้บ้าเอ้ยทำไมประตูเปิดไม่ได้วะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้โรคจิต ไอ้โรคจิตแกลงมาเดี๋ยวนี้เลยโอ๊ย โอ๊ยทำไมเปิดประตูรถไม่ได้วะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมเปิดไม่ได้โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยรถฉัน นี่ไอ้สารเลวไอ้ชาชั่วแกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย นี่ นี่มันรถฉันนี่ เฮ้ย นี่แก แก โอ๊ยคุณตำรวจคะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณ
คุณตำรวจคะ ช่วยฉันด้วยค่ะ มีโจรขโมยรถฉันไปอะค่ะ
งั้นคุณรีบขึ้นรถเลย
ได้ค่ะ
โอ้โห นี่มันเงินกับทองนี่ ทีนี้ก็เสร็จเราแล้ว อืม
อยู่ไหนคะเนี่ย รถอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย นั่นนั่นรถของฉันค่ะคุณตำรวจ
ครับ
ไปค่ะ
แต่ไม่เห็นใครอยู่ในรถเลยนะครับคุณ
งั้นงั้นฉันขอเช็คของของฉันก่อนนะคะ เฮ้ย คุณตำรวจคะ เงินทองของฉันหายไปหมดเลยค่ะ คุณตำรวจคุณต้องช่วยฉันนะคะ
ใจเย็นๆนะครับผมช่วยคุณแน่นอนครับ งั้นเอาอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวเราไปถามผู้หญิงที่อยู่ตรงนู้นดูเผื่อได้เบาะแสเพิ่ม
ได้ค่ะ
ไปไปกันเถอะ
ฮัลโหลที่รัก วันนี้เต้งอยากกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวเขาเลี้ยงเอง <laughs> โอเค งั้นเจอกันที่เดิมนะ
น้องครับ ไม่ทราบว่าเห็นผู้ชายเสื้อสีส้มใส่แว่นตาผ่านมาทางนี้ไหมครับ
เออ ไม่เห็นเลยนะคะคุณตำรวจพอดีฉันเพิ่งออกมาจากบ้านมารอรถไฟอะค่ะ
หายไปไหนของมันเนี่ย
เฮ้ย สายแล้ว เออ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณตำรวจคะ ฉันรู้แล้วค่ะว่าใครเป็นโจร ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะจับมันไปเลยค่ะ
นั่งลง
นี่ แกเอาเงินที่แกขโมยไปไปซ่อนไว้ที่ไหน
ฉันไม่ได้เอาไปนะคะ
คุณตำรวจจับตัวมันไปเลยค่ะ
คุณรู้เหรอคะ ไอ้ผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่มันเป็นเพื่อนกับยายนี่จับมันไปเลยค่ะ
ขอบคุณคุณมากนะที่ช่วยผมจับคนร้ายอ่ะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือผมจะโทรเรียกกำลังเสริมเอง
เออคุณตำรวจคะ คุณตำรวจไม่ต้องเรียกหรอกค่ะ เพราะจริงๆแล้วโจรเนี่ย ก็คือผู้หญิงคนนี้นั่นแหละค่ะ
เฮ้ยแม่งนายนี่เตะบอลกากว่ะ
เตะขาหักแม่ง
เออ
คุณคะ คุณคะช่วยฉันด้วยค่ะคุณคะ
เออ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คือเออฉันรู้สึกเวียนหัวเหมือนจะเป็นลมนะคะคุณช่วยฉันด้วยนะคะ
เออเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันออกไปช่วยคุณค่ะ
ค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย นายเห็นเหมือนกับที่ฉันเห็นใช่ปะ
เออ
โอ๊ย
คุณคุณเป็นไรหรือเปล่าคะ
คุณทำไมของคุณเนี่ย
มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย
โอ๊ย ทำไมฉันรู้สึกเวียนหัวเนี่ย
เดี๋ยวลงมาก่อนนะคะ
โอ้โห
มันกำลังขโมยของเหรอวะ
โอ้โห
เราเข้าไปช่วยเขากันดีไหม
ไปดิไป
ไป คุณคะคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อเนี่ย นี่ค่ะเอกสารเจ้าของรถ
เจ้าของรถชื่อคุณกิติมา
ใช่ค่ะนี่คือรถของฉันเอง คุณตำรวจจับตัวผู้หญิงคนนี้ไปเลยนะคะตัวอันตรายของสังคมแบบเนี้ยต้องจับไปเข้าคุกไซเขตค่ะ จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ
คุณตำรวจ
ขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
คุณตำรวจคะฉันไม่ได้ทำนะคะ
ไป
โอ๊ย โอ๊ย
ต้องขอบคุณพวกคุณสองคนมากๆเลยนะคะ
อ่านี่คุณของของคุณนะต่อไปเนี่ยก็เก็บรักษามันไว้ดีๆล่ะ
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะถ้าไม่ได้พวกคุณเนี่ยฉันคงไม่ได้ของของฉันกลับมาแน่
นี่ครับเป็นเงินของคุณ
ขอบคุณคุณเช่นกันนะคะ